เมื่อก่อนตอนที่ผมมานะครับ น้ำมันจะไม่ลดขนาดนี้นะตอนนี้น้ำลดลงมากเลยครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าไต ไตเรือเขาจะให้ผมไป แคมป์ตรงไหนไปตกปลาบริเวณไหนนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง เอาดีเหรอครับ วันนี้นอนไหมเนี่ย เออ
ไปทางนี้
มันไปได้อีกเยอะเลย เฮ้ยเนี่ยปลุกไปได้เห็นไหมสองจอนั่นน่ะ
จะผูกยังไงไม่ได้เอาเปมา ก็ว่าไม่มีที่ผูกก็เลยไม่เอามา
เดี๋ยวให้คิวลงไปวัดให้
ก็มีน้าๆนักตกปลาเข้ามากันบ้างนะครับ สองสามกลุ่ม วันนี้เราจะขางบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่เคยมาตกปลาเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
กิจกรรมครอบครัวนะครับ นำนำทีมโดยเชฟทิวเตาแตกอีกเช่นเคย ขาดไม่ได้นะครับคนนี้ของโน้นก็นำทีมโดยพานพานกี้นะครับ ว่าโน่นหาฟืนหรือหาเสา อ๋อ จ่าหลอยเฮนรี่ จ่าหลอยอร่อยเฉยนะครับเฮ้ย
อยู่เป็นปี
มันใช่ไหมเนี่ยดูดิเจ๊บโอ้มันจะเกินไปหัวหน้า
หัวหน้าเบื้อก
น่ามีฮอดพระพรหมนะ
เอาอย่างนี้
ไอ้ยังกันนอนรีสอร์ทเลย
เอาผ้าแลมโบ้มีม้วนเนี่ย
โอ้โห เสามาตรฐานเลยนะครับ
ผมไม่ได้เอามา
หน่อยพูดหน่อยพูดเปมันถึงหรือเปล่านะ
ฮะผูกเปเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปยกตัวนู้นมายัง
โอ้โห เห็น
เดินป่าต้องมีผ้าแลมโบ้นะ
เห็นมาแบกมันมาอย่างใหญ่เลยนะยังว่าน้อยอยู่นั่นน่ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อย <laughs> โอตนี้นะฮะ ไม่น่ามาหรอก มากันอีกแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำพระปงที่จังหวัดสระแก้วกับทริปตกปลาหนึ่งคืน แต่เรามาสายหน่อยนี่บ่ายโมงแล้วนะฮะยังไม่ได้เริ่มตกปลากันเลย นี่เบิร์ดทำอะไรเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาดุกครับ
อืมผัดเป็ดปลาดุกนะครับปลาดุกที่ได้มาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออ
ได้มาสามตัว
มีแต่ตัวงามๆอื
อาหารเย็นครับอาหารเย็น
ม ไข่เต็มท้อง
นู่นเขาตกมาเมื่อกี้
อืม
ลืมเอากระทะมา
นี่แหละอยู่ป่าอยู่เขา พริกแกงนะครับพริกแกง
พูดไม่ได้ควันเข่าตา
<laughs>
โอ้ย นั่งพิษฝั่ง ต้องรวนพริกแกงให้หอม
อ่า พริกแกงตำเองเปล่าครับเนี่ย
ตำเองครับตำเอง
โอ้แน่นอนแน่นอน พริกแกงโคราช
แกงโคราชบ้านเองเครื่องครบเว้ย ขมิ้นเหลืองอ้อยนี่
อืม โคราชต้องมีขมิ้นนิดหน่อยนะฮะถ้าจะให้อร่อยก็คือปลาดุกต้องดิบใช่ไหม
ใช่ครับ ของนัว ของอร่อย
อืมใส่หมดนั่นแหละ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ใส่บ่แสบเลย เอ้ยตอนนี้ก็มาวะ
นี่
นี่น้ำปลาร้านะฮะ เดี๋ยวมีมีเนื้อเนื้อย่างด้วยนะมีเนื้อย่างตอนเย็น เอาลงไม้แรกก็มาแล้วนะครับ ลงไม้แรกก็มาแล้ว
กลางหลัง
เกือบ
นับไหมเนี่ยนับไหมเนี่ย
เออนับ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  เฮ้ยไม้แรกมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว พอเราหันแผนกล้องมาทางนี้นะครับ หน้าเหลืองอยู่ครับ
ยิงกันซะแล้ว
โอ้ย อืมน่ากินมากเลยครับ อืม สุดยอด เฮ้ยไซโลนะครับไซโล เออมันธรรมดาเด้เนี่ย สวัสดีครับ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แกบอกให้ไปตรงแกนู่น โอ้มาละทิว มีอาการ ของใครจะมีอาการก่อน อของเองก็มีเหรอ โอ้ย
อุ้ย เออ
<laughs> เฮ้ย
เอาเอาเอา
โอ้ย เมียแก้มือให้โอ้ ปลาใหญ่คักเลยฮักเลยยังวะ สวยงามสวยงาม ของผมหักคามือเลยครับปลาใหญ่จัด นู่นตัวนี้ ยิ้มเห็นแต่ฟันนะครับ <laughs> มาแล้วปลาทูตัวนี้ไหน เอ้ย ปลาทูอยู่ที่อ่างเก็บน้ำพระปงมีนะครับปลาทู สองตัวเลยครับไม้เดียว แน่นอนจริงๆเชฟทิวเป็นไงบ้างครับ
เงียบปริบ
<laughs> ช่างกี้ก็เล่นน้ำตัวไม่แห้งฮะทั้งวันนะเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงอยู่นั่นแหละ เออ เดี๋ยวก็ลงน้ำเดี๋ยวก็ลงน้ำ
โอ้ลึกนี่หว่า
<laughs> ปีนยากขึ้นด้วยกันเลย
เออทิวไม่ได้เอาไฟ
โอ
วิบวิบวิบ
้ หัวกระหางทีเด็ดเลย
ดาเต้นมาเลย พังแล้ว
เจ๊เจี๊ยบก็ชอบ
ลาดด้วยหวานอย่างเดียวไม่ลงน้ำเลยแล้ว ติดว่าติดกูกับลง
เชฟเบิร์ดคนเดิม โอ้โห มันช่ำๆ ต้องจิ้มน้ำจิ้มไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ ได้เหรอ เอกเอาหน่อยดิ เออ อย่าให้เขาอย่าให้เขาตัวได้เลย
เขามาร์กแล้ว
เชฟเจียวเหรอ
เป็นยังไงวะ
เออ มันมันอร่อยอย่างเขาว่านะ เป็นยังไงเดี๋ยว ต้องเอาน้ำจิ้มอีกไหมเนี่ย
ยื่นมือมาละลายในปากเลย
เออ อันนั้นซุกกิน
ไม่ได้ตกปลาแล้ว
ก็ยังไม่เรียกเลยเอามือยาวมาเลย
โอ้โห
โอ้ เนื้อย่างนะฮะ มีเดียมแรเนื้อติดมันนะครับเนื้อติดมันนิดๆนะครับมีเดียมแร ช่ำๆอุ้ยถูกใจว่ะเบิร์ตใช่อย่างนี้เลยที่ต้องการ
อัดเบ็ด เบ็ดจัดเลย
กู
เนื้อย่าง
ได้ว่าอะไร
มีเดียมแร
ดีเลยไม่อยากเลยนอน
by เชฟเบิร์ต
แต่เจ๊กเข้ามานอนอยู่ก็เต้นรถ
หืม ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ไปมัน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ต้องจิ้มเลย แต่ถ้าใครจะกินขมก็มีน้ำจิ้มขมให้นะน้ำจิ้มดีขมแต่ว่าอันเนี้ยโอเคเลยสำหรับคนไม่กินขม สุดยอด
แดกยิบ
อันนี้หมักโดยภรรยาผมเองครับเจ๊เจี๊ยบ
จะเอาเมียคนนี้
ทุกทริป
เมื่อกี้ใครวะจ๋า
อือหือสุดยอด
อยู่นี่แหละเขาว่าขยึกขยึกไป
จัดก่อนเลยครับอันดับแรกครับ
ให้หมอช่วยเขาว่า
มันอร่อยดีนี่เนาะกินน้ำจิ้มอันนี้น้อง
เป็นไงเชฟเชฟ
อยู่ลำบากแบบไหนนี่
เนื้อย่างมีเดียม
ตายกู
เอาลองกินแบบเปล่าๆก่อนนี่เอาเบิร์ดกินเปล่าๆดูเอาเพื่อน
อร่อย
กี่ลองกินเปล่าๆดูกัน
มันหวานละมุนละลายในปาก
เออ มีรสชาติหรือเปล่า เย้
ลองลอง เกียงกินข้าว อันนี้ขมอำลำนี่
เออขมอำลำมานะขมอำลำ
โอ้พี่น้องเอ้ยคือเก่าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
พวกแบ่งไปทางนู้นเลยเอาเอา
ไอ้เชโลมาถึงนี่เว้ย
โอ้อันนี้ กิโลใจจะขาดแล้วโอ้ตัวนี้ใจจะขาดแล้วเอาลองดูเลย เฮ้ยจิ้ม <laughs> เอาหายกัน เป็นไงรสชาติเออขนาดจิ้มกับต้มไก่ยังอร่อยเลยอ่ะ
แบ่งไป
อืมผมลำลำเลย
ใส่นี่บ่
เออ
ผมปัดเลย
เออแต่ถ้าไม่อยากกินขมคือเนื้อหมักมาแล้ว ไม่ต้องห่วง
ของข้าวอร่อยอยู่แล้วไหม
เจ๊เจี๊ยบเจ๊เจี๊ยบ
ของข้าวอร่อยจริงๆ
แม่ครัวเก่าเลยนะ
อืมเนี่ยเจ๊
มียำไหมพี่
ที่เจ๊งไปไม่ใช่อะไรหรอกมาตกปลานะไม่ใช่ขายไม่ดี ไอ้ตรงของเชฟทิวเป็นไงมั่ง
ไม่เท่าไหร่
อืมเชฟทิว แม่เราต้องได้กินปลาตอนนี้ไต่เรือไต่โต๊ดนะครับมารับละ
ก็จะอยู่เกาะกลางมันกินดีเด้วันนี้ผมพาแข่ง
เหรอ
แต่ทีนี้มันต้องหาที่นอนต้องมีเบาะมานอน
อ๋อ พื้น
หินอ่ะ
อ๋อครับครับไม่ยากไม่ยากผมเอาเบาะมากันอยู่
ถ้ามีเบาะนอนอ่ะได้มีเก้าอี้นอนมีเก้าอี้พับเบาะนอนอะไร
โอ้จ่ายเอียงได้หลายเขาเฮ้ย ไอ้จ่ายเอียงแน่
แน่นอนแน่นอน เอา สองทุ่มแล้วจะถึง ถึงบ้านนี่ ไอ้สัญญาณเยอะ
นี่เราชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะถึงตอนไหนกันเนี่ย
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งครับของวันพรุ่งนี้
บ่ายสองครึ่งพรุ่งนี้
บ่ายสองของพรุ่งนี้เหรอ
ของพรุ่งนี้
เดี๋ยว
เรากินลมชมวิว
เรือ มีปัญหานิดหน่อย คันสตาร์ทพัง ตอนนี้เรามาโดยระบบ autopilot เนี่ยนำหน้านะข้างหน้านะ
พายเรือดูป่าชายเลนกันดิ
ตอนนี้เรือเงียบมาก ก็ว่า ไอ้พวกนี้มาซุ่มดูเราตกแน่เลยมาช้าๆเลย
ไม่พาย
อันนี้คือมารยาทของนักตกปลาใช่ไหมเชฟทิว
เราต้องเข้าหมายอย่างเงียบ
เพราะว่าเขาตกปลาตรงนั้นนะเราต้องดับเครื่องนะครับ แต่เราดับมาไกลมากเลย
เราต้องให้เกียรติเขาว่ะ
เดี๋ยวน้ำกระเพื่อมนะ
ๆเดี๋ยวมันเป็นคลื่น
เราไปต่อไม่ได้แล้ว
เฮ้ยขาต่อ
ติดนี่
ไปเลยไปอยู่ไปอยู่ไป
ไม่ได้
ครับ
ไปทำไมมันอยู่
ต่อไป
จิบลงวัดน้ำดีกว่านี่ลง
เอาไปพายอะไรเขียวไหม
เออเดี๋ยวจะถ่วงไว้ให้เอา
แล้ว
ติดอยู่ข้างหน้า
เยี่ยมโอ้โหสุดยอดเลย
ระวังขับ ด้านหน้าเป็นไงโอเคไหม
โอเคแล้วครับ เสียงสวรรค์จ้า
เรารอดแล้ว พอได้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับพอได้นิดหน่อย ก็พอได้ทอดอยู่นะครับ อันนี้คือ สามคน ปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ก็แต่ก็พอได้ ทอดอยู่